ราคาน้ำมันเบนซินลดฮวบฮาบแน่นอนนะครับในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกหก นี้ครับหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหก ที่ผ่านมาให้ปรับลดการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลง หนึ่ง บาทต่อลิตรทั้งเบนซิน เก้าสิบห้า เบนซิน เก้าสิบเอ็ด เลยนะครับแต่สำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด จะมีความพิเศษหน่อยครับเพราะว่าทางด้านรัฐมนตรีพลังงานเคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้อยากให้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ปรับราคาลงมา สองบาทห้าสิบ สตางค์ดังนั้นส่วนที่เหลืออีกบาทห้าสิบจะไปใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงให้ปรับลงมาให้ได้นะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างรวมไปถึงไรเดอร์ทุกท่านเลยครับนอกจากนี้ที่ประชุมครม.ก็ยังเห็นชอบนะครับให้นำน้ำตาลทรายเข้ามาเป็นสินค้าควบคุมครับดังนั้นมติก่อนหน้านี้ของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลที่ให้ปรับราคาน้ำตาลทรายขึ้นมา สี่ บาทต่อกิโลกรัมเป็นโมฆะไปเลยนะครับราคาต้องอยู่เท่าเดิมครับโดยราคาหน้าโรงงานสำหรับน้ำตาลทรายขาวคือ สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์คือ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมและราคาขายปลีกต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ บาทนะครับยกเว้นว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจะมีค่าจัดส่งขึ้นอยู่กับระยะทางอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ซื้อน้ำตาลทรายกันอยู่กิโลกรัมละกี่บาทแสดงความเห็นบอกเล่าเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ